บันทึกความจำ เป็นการบันทึกความจำ ถึงแม้ว่าเสียงจะไม่ดีก็ไม่เป็นไร พอฟังรู้เรื่องก็ใช้ได้ วันนั้นเหนื่อยมาก เพราะตอนเช้าต้องบันทึกเสียง ต้องทำธนานัตด้วย ต้องบันทึกเสียงด้วย บันทึกเสียงไปหนึ่งชั่วโมง ก็เหนื่อย เพราะร่างกายไม่ดี แต่พอนอนไปตอนพักผ่อนนิดหน่อย หลังจากนั้นมาคิดเรื่องงานเสร็จ ก็เริ่มจับอานาปานุสติกรรมฐาน ตั้งอารมณ์ให้สบาย พอจับอานาปานุสติพอลมหายใจเข้า ไม่ทันจะหายใจออก จิตก็เริ่มเรียบ เมื่อจิตเริ่มเรียบแล้วก็ได้ยินเสียง เพราะว่าวันนี้ก่อนที่ไปสวรรค์ ให้ไปสำนักงานผมก่อน นั่นเป็นเสียงของพญายม ก็หันไปตามเสียงเห็นท่านพญายมกับนายบัญชี ท่านมาทั้งสององค์ ท่านมาในรูปเครื่องทรงเต็มยศ มีชฎา มีรองเท้า มีไตรเสร็จ แพรวพราวเป็นยักษ์สวยสดงามมาก ก็ถามท่านว่าจะมีเรื่องอะไรหรือ ท่านบอกว่าไปก็แล้วกัน ไปที่โน่นแล้วจะรู้เองว่ามีเรื่องอะไร ก็ตัดสินใจไปตามท่าน พอจะก้าวเดิน เครื่องแต่งกายเก่าก็หายไป ก็มีเครื่องแต่งกายใหม่เข้ามาสวม เป็นเครื่องแต่งกายชุดสีขาว เพชรก็สีขาวขาวล้วนหมด แพรวพราวเป็นยับ ก็เดินตามท่านพญายมก็ท่านนายบัญชีไป เมื่อใกล้จะถึงวิมานของท่าน ก็ปรากฏว่ามีเทวดายืนสองแถวคอยรับ เห็นจะรับพญายมกับบัญชีมากกว่า เพราะท่านเป็นนาย แต่เทวดาทั้งหมดวันนี้ก็ไม่มีใครแต่งตัวเครื่องทำงาน เพียงการแต่งตัวเต็มยศหมด ท่านเดินผ่านผ่านคณะเทวดาไปแล้ว มองเห็นข้างหน้าเป็นโรงพิธีใหญ่ เป็นโรงพิธีใหญ่สวยสดงดงามมากเป็นสีทอง สีทองผสมแก้วกว้างขวางมาก เมื่อพญายมท่านนั่งในบัญชีนั่งแล้ว พอถามว่าไม่เห็นมีอะไรนี่ มีแต่ห้องว่างๆ ท่านก็เลยบอกว่าประเดี๋ยวก็มี พอท่านพูดจบ ก็ปรากฏว่ามีเทวดานางฟ้ามา เกินกว่าแสนคน ที่รู้ว่าเกินกว่าแสนคนก็พญายมท่านบอก พญายมก็นายบัญชีท่านบอกว่าวันนี้เทวดากับนางฟ้ามาเกินกว่าแสนคน แต่งตัวชุดสีขาวล้วน แต่สีขาวไม่ใช่ผ้าเป็นแก้ว แก้วขาว มานั่งอยู่เบื้องหน้า ก็คิดในใจว่าเทวดาพวกนี้ คงจะเป็นเทวดาชั้นยามา นึกเท่านี้ท่านพญายมท่านบอกว่าใช่ เป็นเทวดาชั้นยามาเป็นชั้นที่จะมาเป็นกุศลต่อ เมื่อถามว่าเทวดาจะมาทำไม ท่านก็มองไปที่เทวดา ก็มีเทวดาองค์หนึ่งมาบอกว่าผมเพิ่งเกิดใหม่ครับเพิ่งเป็นเทวดาใหม่ๆเพิ่งเกิดวันนี้เอง เพิ่งเกิดพร้อมกันสามองค์ ท่านนอกจากนั้นก็เป็นเทวดารุ่นเก่า ก็นึกว่าเทวดาพวกนี้มาจากไหนบ้าง ก็มีเทวดาหลายท่าน เพราะผมกับฉัน เคยเกิดเป็นสุนัขของท่านที่วัดท่าซุงที่วัดสะพาน แล้วก็ วัดโพ แต่นั้นว่าสุนัขที่ไปเกิดเป็นเทวดา มองดูแล้วเกินกว่าร้อยองค์ ที่แปลว่าหมาที่ตายไปแล้วนะ เขาเกิดเป็นเทวดา เธอแต่งตัวที่ชุดขาวล้วน เปล่งปลั่งสวยสดงดงามมาก ก็ถามเทวดานั้นว่าท่านมีความต้องการอะไรเทวดาใหม่ เทวดาใหม่ก็บอกว่าผมอยากจะให้ท่านบวชพระให้ผมสักหนึ่งองค์ ก็เลยถามว่าบวชไปทำไม ผมต้องการอานิสงส์บวชพระครับ ก็ถามว่าในสมัยที่มีชีวิตอยู่เป็นคน ทำไมจึงไม่บวช เธอก็ตอบว่าหาเวลาบวชไม่ได้มันไม่ว่าง เธอก็ถามว่ามาเป็นนางไปเป็นเทวดาได้ยังไง ทำยังไงถึงเกิดบนสวรรค์ได้ในเมื่อไม่บวช เธอก็ตอบว่าอาศัยบุญเล็กน้อย ผมเป็นคนมีกำลังใจไม่แน่นอน การภาวนาก็ไม่แน่นอน การบูชาพระก็ไม่แน่นอน หมายความบูชาพระไม่แน่นอนหมายความว่าไม่เป็นเวลาเฉพาะ ถ้านึกขึ้นมาเมื่อไรก็บูชาพระเมื่อนั้น เวลาภาวนาก็เช่นเดียวกัน เวลาภาวนาภาวนาไป จิตมันฟุ้งซ่านก็เลิก ทำบ้างไม่จะทำบ้าง มาทำกันจริงจังตอนป่วยใกล้จะตาย ที่ตอนป่วยครั้งนี้ปรากฏอันดับแรก มีการอืดเสียดที่ท้อง แล้วก็เจ็บที่คอ กลืนน้ำก็เจ็บกลืนข้าวก็เจ็บ ในเมื่อมันเจ็บก็ต้องทนคืนกิน นึกในใจว่าการเกิดเป็นคน มันเป็นทุกข์อย่างนี้ ทางที่ดีเราควรหาความไม่เป็นคน ก็ไม่ได้นึกถึงนิพพานตั้งใจภาวนาว่าพุทโธ ไม่ใช่คำภาวนาว่าพุทโธ ก็นึกถึงภาพพระพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่งที่อยู่ที่ศีรษะ ภาวนาไปภาวนาไปโรคก็กำเริบขึ้น ในที่สุดก็ตาย พอตายมาแล้วก็ปรากฏว่ามีวิมานสวย เครื่องแต่งกายสวย ทัศมีสวย แต่ว่ารัศมีก็ดีวิมานก็ดีเครื่องแต่งกายก็ดี สวยสู้คนที่เขาเคยทำบุญบวชพระไม่ได้ มาถามว่าในชีวิตหนึ่ง ที่คนเขาบวชพระไม่มีใครมาบอกบุญบ้างหรือ เธอก็บอกว่ามี แต่ว่าไม่ได้ตั้งใจทำบุญชัด ทำไปตามที่เขาขอมา เขาขอมาก็ให้ไปบาทถึงบ้างสองบาทบ้างสิบบาทบ้างยี่สิบบาทบ้าง สักแต่ว่าให้ ไม่ได้ตั้งใจทำบุญ ฉะนั้นรัศมีกายของผมก็ดี ร่างกายก็ดีนิพพานก็ดี จึงสวยสดงดงามไม่เท่าคนที่เขาเคยมีสงบวชพระ ผมอยากให้ท่านจัดการบวชพระผมต้ององค์หนึ่ง ก็เลยบอกไม่ได้ เวลาเป็นคนทำไมไม่นึกถึงความดี ความดีมีเยอะ เขาบวชพระกันคนก็ตั้งใจทำบุญทำไปอย่างนั้นมันเสียเปล่าไม่เกิดประโยชน์ไม่มีศรัทธา ทำไมถึงไม่ตัดสินใจว่าเขาบวชพระมันได้บุญ เราไม่มีโอกาสจะบวชเราก็ร่วมบวชกับเขาให้ตั้งให้ตั้งใจเป็นกุศล ที่ไม่ได้คิดอย่างนั้น จะให้ฉันช่วยฉันไม่ช่วยหรอก เพราะเป็นเทวดาแล้วก็พอแล้ว เมื่อเวลาที่พระพุทธเจ้าเทศน์ทำไมจะไม่ฟัง พญายมบอกว่าเทวดาองค์นี้เพิ่งเกิดวันนี้ครับ เพิ่งจะเกิดมาวันนี้ไปวิมานแล้วก็มาที่นี่ ถามว่าอีกสององค์มีความมีความต้องการอะไร อีกสององค์ก็ตอบว่าต้องการเหมือนกันครับแต่ไม่อยากขอ ผมคิดว่าขอท่านก็ไม่ให้ ก็เลยบอกว่าฉันจะให้ทำไม ความจริงเมื่อสมัยที่เป็นคน เขาก็บอกแล้วว่าทำบุญอย่างนั้นทำบุญอย่างนี้มีสงแบบนั้นมีสงแบบนี้ แต่พวกเราไม่เอา จึงหันไปถามเทวดาทั้งสององค์ว่า ก่อนจะตายในสมัยที่เป็นมนุษย์ทำบุญอะไรไว้จึงมาเป็นเทวดาที่นี่ ท่านก็บอกว่า บุญที่ผมทำนั้นมีหลายอย่าง แต่ว่ามันเป็นบุญผิวเผิน เช่นหนึ่งการให้ทานก็ให้ ก็ให้แบบเทวดาองค์ก่อนนั่นแหละเขาทานมาก็ให้แบบเสียไม่ได้ เขาทำบุญทอดกฐินทอดผ้าป่าบวชพระมาบอกบุญ ก็ทำประเภทเสียไม่ได้ แล้วต่อมาในวันพระเขาไปวัดกันก็ไปกับเขาไปทำประเพณี พระให้ศีลก็รับ แต่ว่าไม่ได้รักษาศีล กลับมาบ้านก็ทำบาปทำเดิม วันดีไม่ละวันพระบางทีก็ไม่ได้เว้น เลยต้องเลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นอาการอย่างนี้มันควรจะไปนรก ทำทำไมถึงได้มาเป็นเทวดา ก็บอกว่าผมอ่านหนังสือประวัติของพ่อปานที่ท่านเขียน แต่ว่าผมไม่เคยรู้จักรู้จักตัวท่าน จะมาขอร้องพญายมบอกอยากจะรู้จักตัว ถามว่าบ้านอยู่ที่ไหน เธอก็ตอบว่าบ้านอยู่ใกล้เชียงตุง ไอ้เชียงตุงนี่มันเลยเชียงรายไป ถามเดิมมีอาชีพอะไร ก็บอกว่ามีอาชีพทุกอย่าง แม้จะขายฝิ่นก็ขาย เฮโรอีนก็ขาย แต่รักวัวรักควายไม่เป็น ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต แต่จิตก็มีกุศลอยู่บ้างมีพระท่านไปธุดงค์ท่านก็แนะนำให้ใช้ภาวนาเพราะไม่ต้องลงทุนมาก เพราะการลงทุนผมไม่ชอบทุนไม่ค่อยมีด้วย ท่านก็ไม่อยากจะให้ใคร เพราะทรัพย์สินหาได้ยาก ถ้าใช้การทำภาวนาและบูชาพระไม่ต้องลงทุน ผมก็เลยใช้วิธีบูชาพระกับคำภาวนาเป็นปกติ แต่ใช้เวลาไม่นานนัก ครั้งหนึ่งเป็นเก้านาทีสิบนาทีก็เลิก จิตก็สงบบ้างไม่สงบบ้าง เป็นว่าการปฏิบัติจิตไม่เข้าถึงฌาน แค่อุปจารสมาธิ แต่ก็อารมณ์แน่นอนไม่ได้บางครั้งก็ถึงบางครั้งก็ไม่ถึง บางวันก็ทำบางวันก็ไม่ทำไม่แน่นอนนัก นี่พอตายมา ก่อนที่จะตาย อาการที่ผมเป็นคือว่าเป็นอาการในทรวงอก เป็นโรคในทรวงอกคือเป็นเป็นฝีในปอด เขาเรียกว่าวัณโรค นี่เมื่อวัณโรคมันถามหา มันมาพบมันก็จับกิน กินยาสมุนไพรมันก็ไม่หาย ให้หมอฉีดยาก็ฉีดไม่ได้มาก เพราะสตังค์ไม่มีหมอเข้าเงิน ก็ต้องทนทุกข์ทรมานมานาน แต่ว่าเจ้าโรคนี้มันดีอย่างหนึ่งคืออารมณ์มันมันมันไม่รบกวนอารมณ์ มันไม่มีทุกขเวทนามาก เป็นแต่เพียงว่ากำลังกายไม่ดีแล้วก็ การทรงตัวไม่ดี แต่ว่าจิตใจดี เดินไปไหนก็คล่องมันก็ไม่ไอ เลยไม่เป็นที่สังเกตของคน ถ้าถามว่าเวลาจะตายอาการเป็นยังไง ก็ขณะที่ป่วยอยู่นั้นผมก็ภาวนาเรื่อยๆภาวนาว่าพุทโธพุทโธ อยากจะไปหาท่านที่วัดท่าซุงก็ไม่มีสตางค์ไป เลยใช้หนังสือประวัติของพ่อปานที่หลานชายไปเรียนที่กรุงเทพ ไปซื้อมาจากบ้านจากกรมเสริม หนังสือเล่มอื่นอ่านก็ไม่ชอบใจ ชอบใจหนังสือประวัติของพ่อปาน เห็นว่าท่านเที่ยวสวรรค์ก็ได้นรกก็ได้เป็นต้น ก็อยากจะเที่ยวบ้าง ก็เป็นอันว่าไม่มีโอกาสจะเที่ยวเพราะสมาธิไม่ทรงตัวมากนัก แต่เวลาป่วยนี่รู้สึกว่าขยันภาวนาหน่อยเอง ทำครั้งหนึ่งก็เพียงห้านาทีสิบนาที ถ้าไม่ถึงบ้าง ในที่สุดวันจะตาย อาการใหม่มันมันเกิดขึ้น นั่นคืออาเจียนเป็นโลหิต อาเจียนออกมาเป็นกระโถนกระโถนสองกระโถนกว่าหมดแรง หมดแรงก็นอนใจสั่นลึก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  ลูกกับเมียญาติพี่น้องคนข้างบ้านใครเคียงเขามาดูกัน เขาก็ผลเลือดไปตั้งไว้ ทุกคนมองเห็นก็น่าเสีย คิดว่าคราวนี้คงจะตายแน่ หมอก็ไม่มีมีหมอเหมือนกันแต่แต่สตังค์ไม่มี เพราะว่าแถวนั้น มีแพทยศาสตร์พาณิชย์มาก แพทยศาสตร์เมตตาบารมีที่หาน้อย ก็เลยต้องทนกินยาสมุนไพร นั่นก็ไม่ถูก ในสุดภาวนาไปภาวนามาก่อนจะตายก็เห็นพระ เห็นภาพพระพุทธรูปลอยอยู่ข้างหน้า ก็ดีใจว่าเราเห็นพระ หลังจากนั้นจิตก็หลุดจากร่างกาย ที่ตอนจิตหลุดที่บรรดาท่านทั้งหลาย ตอนนั้นทุกขเวทนามันจะบรรเทา มันจะไม่มีทุกขเวทนาเลยจิตมีความรู้สึกเป็นสุขร่างกายก็เป็นสุข อาการป่วยต่างๆไม่ปรากฏ อาการมันมีแต่ว่าไม่ปรากฏในด้านจิตใจ จิตจิตสงบ ภาวนาไปภาวนาไปแต่จิตไม่ถึงฌาน ก็ตาย อีตอนตายนี่ท่านผมไม่รู้สึกตัวว่าตาย แล้วก็ไม่รู้ออกมาจากร่างกายเมื่อไหร่ มันรู้สึกต่อเมื่อมายืนอยู่ข้างนอกแล้ว เห็นร่างกายที่นอนแบบอยู่ ร่างกายซูบผอม เห็นเลือดในกระโถน สองกระโถนเศษ ก็ยืนมองหนูคิดว่าร่างกายนี่แสนจะสกปรก เราอยู่กับมันได้ยังไงตั้งหกสิบปีเศษ เราทนทุกขเวทนาอยู่กับร่างกายหกสิบปีเศษ ร่างกายก็เต็มด้วยความสกปรกโสโครก มันมีน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองไม่อยากจะเข้าไปอีก มาดูร่างกายใหม่ ก็รู้สึกมีร่างกายเบา แต่งตัวสวยมีแก้วประดับสวยแก้วขาวเป็นเพชรขาวทั้งหมด พอขยับตัวก็เบา ก็มีความรู้สึกว่าเราอยากจะไปที่ใดที่หนึ่งที่เราควรจะไปได้ ก็ปรากฏว่าไปเกิดเป็นเทวดาไปเป็นเทวดาอยู่ชั้นยามา พอเข้าในวิมานเรียบร้อยแล้ว กำลังดูที่ประสมบัติเห็นบริวารก็มาก ที่ประสมบัติก็มากสวยสดงดงามวิมานก็ขาวสวย มีบริเวณกว้างคิดว่าสมัยที่เราเป็นมนุษย์ถ้าเราไม่ประมาท เราจะดีกว่านี้ แต่ว่าในขณะเดียวกันก็มีเสียงบอกว่า เวลานี้พญายม กับนายบัญชี สั่งจัดวิมานเป็นพิเศษ เพื่อรอรับเทวดาใหม่ วันนี้ท่านจะไปไปนิมนต์ฤาษีลิงดำมา ถ้าขืนไปช้าจะไม่ทัน ถ้าว่าตามปกติฤาษีลิงดำมักจะไปเทวสภาเสมอทุกวัน เมื่อฟังข่าวว่าฤาษีลิงดำก็ดีใจ ว่าเราไม่เคยเห็นตัวท่าน ไม่เคยรู้จักหน้าท่าน เห็นแต่หนังสือของพ่อปาน อ่านแล้วก็ชอบอกชอบใจมาก จึงได้ออกจากวิมานตรงมาที่นี่ครับ เธอหันมาถามอยากจะได้อะไร องค์ที่สองบอกอยากจะได้สังฆทาน พระสังฆวิมานใกล้ๆเขาถวายสังฆทานเป็นปกติ วิมานของเขาใหญ่มาก แล้วก็สวยมาก แสงของวิมานก็แสงสว่างมาก ตัวเขาก็มีเครื่องประดับสวย แสงสว่างก็มากมากกว่าผมเยอะ ผมก็อยากจะให้ท่านถวายสังฆทานให้ก็เลยบอกว่าฉันไม่ทำหรอก เมื่อเป็นมนุษย์รู้อยู่แล้วว่าอะไรมันดีไม่ดี ทำไมจึงไม่ทำ แกก็ตอบว่าผมเป็นคนจนครับ เขาบอกคนจนทำไมจะถวายสังฆทานไม่ได้ ถ้าเราไม่มีเงินข้าวข้าวข้าวสวยสักหนึ่งทัพพี ไม่มีกับข้าวเกลือสักก้อนหนึ่ง เพื่อเป็นกับกิน ไปถวายในหมู่ของพระ ไม่ต้องมาตั้งท่าถวายว่าอิมาอิมานิมายังบันเต ไม่ต้องว่าอะไรทั้งหมด เอาไปถวายพระที่วัดพระพระจะมีเกินสี่องค์ พระตั้งแต่สี่องค์ไปก็ถือเป็นสังฆทาน เท่านี้มันก็เป็นสังฆทาน ถ้าทำไมต้องรอเงินมากๆแกก็บอกว่าทายกเขาอยู่ข้างบ้านเขาแนะนำว่าถวายสังฆทานต้องมีพระเป็นตัวพระองค์ละสองเถา กับข้าวหนึ่งเถา แล้วก็ขนมอีกหนึ่งเถา ข้าวสุกอีกหนึ่งกระมัง ให้นิมนต์พระมาห้าองค์ขึ้นไป จึงจะเป็นสังฆทาน นี่ผมพบทายกโง่ๆแบบนี้ ผมก็เลยโง่กับโง่กับทายกโง่ร่วมกับทายก เป็นว่าการถวายสังฆทานเนี่ยมาตอนไม่ต้องใช้มากใช่ไหมผมไม่บอกก็เลยบอกว่าไม่ต้องใช้มาก ถ้ามีน้อยทำน้อยถ้ามีเงินหนึ่งสตังค์ ก็เข้าไปในวัดบอกผมค่อยผมขอถวายเป็นสังฆทานครับเงินหนึ่งสตังค์นี่ เท่านั้นก็จะมีอานิสงส์สังฆทาน แกก็บอกว่าน่าเสียดาย ที่มองไปดูเทวดาข้างหลังให้ขาวปึ๊บเต็มไปหมด เป็นเทวดารุ่นเก่าบ้างรุ่นใหม่บ้าง แต่ว่าทุกองค์ผ่านสำนักพระพุทธเจ้ามาแล้ว เคยไปเที่ยวเคยไปเที่ยวที่ผ่านมาแล้ว ก็ถามว่าท่านทั้งหลาย ต้องการอะไรบ้างมีไหมใครต้องการอะไรยกมือขึ้นจะบอกมา พระองค์ก็พนมมือบอกว่าเต็มแล้วครับ ฟังเทศจากพระพุทธเจ้าเต็มแล้ว พระเจ้าเทศฟังง่ายเข้าใจง่ายปฏิบัติง่าย พูดเท่านี้ก็ปรากฏว่า พระพุทธเจ้าองค์ปฐมท่านมาประทับที่พระแท่นสูง หันไปกราบท่าน เมื่อกราบท่านเสร็จท่านบอกว่าเทวดาทั้งหลาย ตถาคตมานี่เพื่อจะเทศสงเคราะห์ เทวดารุ่นเก่าที่ฟังเทศไปแล้วรู้สึกว่าดีมีสภาพว่าดีมาก เวลานี้มีเครื่องประดับสวยกว่าเดิม รัศมีกายสว่างกว่าเดิม ก็มีเทวดาใหม่เพียงแค่สามองค์ เครื่องรัศมีกายไม่เท่าเขาเครื่องประดับไม่ไม่สดสวยเท่าเขาเพิ่งเกิดใหม่ ฉะนั้นทั้งเก่าและใหม่จงฟังเทศน์ เพราะนั้นว่ามาถึงเวลาอาตมาก็กลับ พญายมก็เข้าที่พัก เทวดาทั้งหมดก็กลับ กลับหรือไม่กลับก็ต้องกลับเพราะเวลามันหมดธรรมดาญาติโยมพุทธบริษัท ท่านผู้ฟังและท่านผู้อ่าน นี่เป็นการบันทึกความจำ ถึงว่าเสียงจะไม่ดีก็ไม่เป็นไรพอฟังได้เรื่องขอลาก่อน เพราะความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่บรรดาท่านผู้ฟังและท่านผู้อ่านทุกท่านทุกคนสวัสดี